งามสมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกนะครับกับบรรยากาศที่น้ำตกทีลอซูอำเภออุ้มผางจังหวัดตากหลังจากที่ปิดมา สอง เดือนในช่วงหน้าฝนนะครับก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความสวยงามทางธรรมชาติกันแล้วครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาครับมาศึกษาธรรมชาติกันได้ครับโดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมธรรมชาติเนี่ยเข้ามาชมเป็นจำนวนมากเลยครับส่วนการเดินทางอนุญาตให้เฉพาะรถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับยังคงชื้นแฉะมีหลุมบ่อแอ่งน้ำแล้วก็เขาสูงชันสลับเป็นช่วงๆกันอยู่ตลอดเส้นทางเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองนะครับถ้าเส้นทางเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็จะให้รถยนต์ขับเคลื่อนสองล้อเข้ามาได้ ส่วนการเดินทางเข้ามาชมน้ำตกทีลอซูนั้นนะครับมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมบุคคลสัญชาติไทยคนละ สามสิบ บาทเด็ก ยี่สิบ บาทนะครับถ้าเป็นต่างชาติผู้ใหญ่ สี่ร้อย เด็ก สองร้อย บาทส่วนรถที่เข้าไปต้องเสียค่าธรรมเนียม หกสิบ บาทต่อคัน